สวัสดีครับ พบกับผมโจนะครับ วันนี้เราจะมาวิเคราะห์ตลาดหุ้นไทย และวิเคราะห์หุ้นในเชิงเทคนิคนะครับ ว่ามีตัวไหนน่าซื้อบ้าง ในช่วง week นี้จะเรียกว่าช่วง สิบห้าถึงสิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็ได้นะครับ หรือบางทีเราอาจจะซื้อในช่วงภายในเดือนนี้แล้วถือระยะกลางไปนะครับ ดูว่ามีตัวไหนน่าซื้อบ้าง เบื้องต้นผมมาอยู่ที่หน้าอันดับซื้อขายนะครับ ที่มียอดขายสูงสุดของเมื่อวานนี้คือวันที่ สิบสี่ กันยายนนะครับ ก็จะพบว่าเดลต้าถูกเทขายอย่างหนัก รองลงมาที่ซื้อกันเยอะก็มี พี ที ที InTouch นะครับ KBank เอ โอ ที พี ที ที อี พี Advance ซี พี All นะครับ อี อี พี ที ที จี ซี นะครับ นี่ก็เป็นหุ้นที่เป็น Top Most Active นะครับ มีปริมาณการซื้อขายสูงสุด สิบ อันดับนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าถ้าเราเอาถ้าเรามาพอดกราฟแล้วซึ่งเป็นกราฟทางเทคนิคละเราจะเห็นอะไรกันบ้างนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปที่กราฟก่อนเลยนะครับ กราฟหุ้นนะครับ ซึ่งที่ผมถนัดเนี่ยก็จะเป็นการใช้กราฟแบบ Technical Chart นะครับ อันนี้เป็นหน้าจอที่ที่ดูจากมือถือ เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกคนก็สามารถเข้าไปที่ settrade ดอท คอม แล้วก็เลือกตามนี้ได้เลย ที่ผมถนัดก็คือใช้ bar chart แล้วก็เลือกเส้น moving average ทั้งหมดมี สาม เส้นนะครับ ผมเลือกเป็น สิบ เส้นแรกคือ สิบ เส้นที่สอง ยี่สิบ และเส้นที่สามเป็น สองร้อยสี่สิบ นะครับ เพื่อให้เห็นการเคลื่อนไหวของราคาในระยะกลางและยาวนะครับ อันนี้ก็เป็นเซตที่ท่านเห็นว่าจะมีหน้าตาประมาณนี้ การที่กราฟราคาลอยไกลๆเหนือเส้น สองร้อยสี่สิบ เนี่ยก็ถือว่าเป็นการดี เพราะยังอยู่ในขาขึ้นระยะยาวอยู่นะครับ ตรงที่ผมพอดลากเส้นไว้เนี่ยคือเป็นจุดตัดที่เส้นค่าเฉลี่ย สิบ ตัด ยี่สิบ แปลว่าจุดนั้นเป็นสัญญาณให้เข้าซื้อนะครับ แล้วเราก็สามารถทิ้งหุ้นไว้ให้ทำกำไรได้ เพราะเมื่อจังหวะเส้น average สิบ ที่มันม้วนตัดลงไปทีก็เป็นจุดขายนะครับ แสดงว่าตลาดหุ้นไทยเนี่ยจริงๆก็เกิดสัญญาณซื้อในระยะกลางมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับ แล้วก็ไปทำไฮในช่วงล่าสุดอยู่ที่ตรงนี้ทำที่ผมพอดกราฟไว้นะครับ แล้วเดี๋ยวเราคงมาดูกันว่าหุ้นที่ผมจะแนะนำว่าเป็นเทคนิคที่กราฟค่อนข้างสวยมีสัญญาณที่ดี น่าจะเป็นตัวไหนนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูกัน อันนี้ก็เห็นภาพตลาดหุ้นก่อนนะครับว่าช่วงนี้เซ็ตบ้านเราก็ก็ยังไม่น่าเป็นห่วงเท่าไหร่ เดี๋ยวเราลองมาดูเลยว่าผมจะแนะนำหุ้นตัวไหนนะครับ หุ้นที่ผมจะแนะนำให้ซื้ออันนี้เป็นความเห็นส่วนบุคคลนะครับ ก็คือ พี ที ที อี พี ถามว่าทำไม เดี๋ยวเราลองมาดูกราฟกันนะครับ พี ที ที อี พี ก็ลองพอดกราฟทางเทคนิคดูนะครับ เราเข้าไปจะเห็นว่าเอ่อ พี ที ที เนี่ยราคาหุ้นมันตกมาที่เส้นค่าเฉลี่ย สองร้อยสี่สิบ คือ เป็นเส้นเส้นระยะยาวพอดี แล้วราคามันก็พาดอยู่แถว เอ่อเส้น สองร้อยสี่สิบ วันอยู่ เอ่อสักพักหนึ่งนะครับ แล้วคราวนี้เอ่อในขณะที่เส้นค่าเฉลี่ย สิบ ยี่สิบ มันก็มาบรรจบกันพอดี แล้วมันกำลังจะม้วนตัดขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้า ยี่สิบ เส้น ยี่สิบ สูง เส้นโทษทีครับ ถ้าเส้น สิบ สูงกว่า ยี่สิบ และทั้งสองเส้นเนี่ยสูงกว่า สองร้อยสี่สิบ มันน่าจะเป็นสัญญาณขาขึ้นที่ดีมากๆ แล้วในทางกลับกัน ถ้าราคาลอยตัวเหนืออยู่ทั้งสามเส้นเนี่ย ก็ถือเป็นสัญญาณซื้อที่ดี เพราะฉะนั้นเนี่ย ราคาของ พี ที ที อี พี ตอนนี้ที่ประมาณสัก หนึ่งร้อยสิบสอง บาท ถ้าดูจากทางเทคนิคแล้วเนี่ย การเข้าซื้อตอนนี้ก็สามารถทำกำไรในระยะกลางได้นะครับ ถามว่าถ้าซื้อตอน หนึ่งร้อยสิบสอง จะไปขายที่เท่าไหร่ คำตอบก็คือเราไปดูพีคที่ผมพอตไว้ตรงนี้ล่าสุดประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาท เพราะฉะนั้นเลย ก็ก็ถือว่าไม่เร็วเลย ถ้า คุณถ้าคุณมีอยู่ผมผมคิดว่าควรจะถือต่อนะครับ แล้วไปขายที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาท หรือถ้าคุณยังไม่มีการ เข้าซื้อที่ราคา หนึ่งร้อยสิบ กว่าบาทเนี่ย ก็ยังมีโอกาสทำกำไรได้ถึง สิบ กว่าบาทต่อหุ้น เพื่อไปขายในราคา หนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาทนะครับ ก็คือถือว่าเป็น ระยะสั้นถึงกลาง แต่คราวนี้ ทุกคนก็จะพอทราบแล้วแหละว่าก่อนหน้านี้ตลาดหุ้นเคยเคยไปชนที่ หนึ่งพันแปดร้อย จุดอยู่ เพราะฉะนั้นเป็นช่วงนั้นที่ พี ที ที อี พี ทำทำไฮค่อนข้างสูง ไปถึงน่าจะสัก หนึ่งร้อยห้าสิบ กว่าบาทเลยด้วยซ้ำ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าตลาดหุ้นเกิดดีอย่างต่อเนื่อง เอ่อดัชนีทำไฮขึ้นไปถึง หนึ่งพันแปดร้อย จุดอีกครั้งหนึ่ง พี ที ที อี พี ก็น่าจะทำราคาไปได้ถึงจุดพีคเดิมก็คือ หนึ่งร้อยห้าสิบ กว่าบาท หรือ หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด บาทได้ เพราะฉะนั้นเนี่ย ไม่ว่าคุณจะถือไว้เพื่อระยะกลาง สั้นยาวก็ก็น่าสนใจนะครับ อันนี้เป็นความเห็นส่วนบุคคลนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีในการลงทุนนะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกด subscribe นะครับ ขอบคุณมากครับ